เขากับมือที่ 3 จะจบกันจริงๆไหมนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ อาจจะมีทั้งตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงก็ได้นะ ดูเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ มาดูลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของเขา หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของบุคคลที่ 3 ที่ 4 ก็ได้เช่นกันนะคะ ได้แก่ชาวราศีกุมค่ะ ราศีธนูนะคะ ราศีมังกร ราศีพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ราศีเมถุนค่ะ มาดู energy พลังงานนะคะ หรือว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์อย่างนี้ดีกว่า ดูเรื่องราวอะไรอย่างนี้เนาะ ไหนขอให้พี่ไพ่ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ ขอให้พี่ไพ่ช่วยอธิบายนะ มันเป็นอะไรยังไงกันบ้างคะในตอนนี้ energy พลังงานของตัวคุณนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนิ่งมากๆแล้วกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น ตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่แบบ คือคุณกลับมาฮีลใจตัวเองได้แล้ว กลับมาเยียวยาหัวใจตัวเองได้แล้วนะคะ ในขณะที่สถานการณ์ของสามีหรือว่าของแฟนของคุณเนี่ย จากไพ่แล้วเขารู้สึกถึงการที่อยากที่จะกลับมา อยากกลับบ้านอ่ะใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า เหมือนตัวคุณเป็นบ้าน เขาอยากกลับบ้าน เขา ยังมีความสับสนอยู่ ยังไม่รู้ว่าในสถานการณ์นี้ เขายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะยังไงต่อดี แต่ว่าแนวโน้มเห็นไหมคะ มีโอกาสที่ จะ อยากกลับบ้านในใจคือตอนนี้คือเหมือนรู้สึกคิดถึงบ้าน อยากกลับบ้านคิดถึงคุณนะคะ ส่วนสถานการณ์ของบุคคลที่3 บุคคลที่4นะคะ เป็น3ดาบนะ ในความสัมพันธ์นี้มันมีการให้แล้วก็การรับที่ไม่เท่ากันนะคะ ในสถานการณ์ของบุคคลที่3นะคะ ตัวเขาเองรู้สึกว่าในบางครั้ง มันอาจจะมีในเรื่องของการไม่ชัดเจน การถูก เอาเปรียบในความสัมพันธ์ เขาจะรู้สึกว่าในหมายถึงบุคคลที่3นะคะ ตัวบุคคลที่3เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าบางครั้ง มันมีความไม่มั่นคงไม่แน่นอนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนบางคู่เนี่ย บางสถานการณ์เนี่ย ตอนนี้นะคะ เขากับบุคคลที่3เนี่ย น่าจะมีปัญหาระหองระแหงกัน ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้ว มีความไม่เข้าใจกันค่อนข้างเยอะนะคะ มีความต้องการอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็มีการใช้อารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมือที่3นะคะโอเค ขอดูกันหน่อย แล้วเขากับมือที่3เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะจบกันจริงๆไหมคะWheel of Fortune ขึ้นนะคะ เวรกรรมกำลังจะทำงานแล้วนะจ๊ะ ไหนขอดูเพิ่มหน่อย มีเกณฑ์ที่เขาจะจบกันจริงๆไหม กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Hierophant ขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ถามว่ามันมีเกณฑ์ที่จะจบกันจริงๆไหม เอาจริงๆในเวลานี้จากไพ่อะมันยังไม่ได้ขึ้นชัดขนาดนั้นว่าจะจบ แต่ว่าดูเหมือนกับแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้นะคะ มือที่3อาจจะไม่ได้ไปต่อ อาจจะมีปัญหา ตอนนี้เริ่มแล้วแหละ มันก็เริ่มที่จะมีปัญหา มีอะไรหลายๆอย่าง เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของตัวเขากับมือที่3มัน เร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีการห่างหายกันออกไป มีการ เขาเรียกว่าอะไรอะมีระยะทางเพิ่มมากขึ้น ในความสัมพันธ์นี้ มีระยะห่างที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลับมาคิดทบทวนอะไรได้หลายๆอย่าง อาจจะมีมุมมองใหม่ๆ อาจจะรู้สึกว่า มองเห็นอะไรได้เยอะขึ้น มองเห็นอะไรได้มากขึ้นนะคะ จากก่อนหน้านี้เหมือนคนที่ หลับหูหลับตาเชื่อ หลับหูหลับตาฟังมือที่3บุคคลที่3นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย เขาจะ เห็นอะไรมากขึ้น เขาจะรู้สึกตัวมากขึ้นจากคนที่ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ตัวคุณอาจจะสงสัยบ้างแหละว่า เอ๊ะ มันแปลกเนาะ มันแปลกจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมือที่3มันมีแนวโน้มที่มันจะห่างกันเฉยๆ ไพ่ยังไม่ได้ confirm ว่าจะจบกันจะแบบ มันยังไม่ได้มีไพ่ Death หรือยังไม่ได้มีไพ่ที่มันตัดจบความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นเพียงแค่ระยะทาง มันเป็นเพียงแค่ความห่างในความสัมพันธ์นี้เพิ่มมากขึ้นเฉยๆนะคะ ก็อาจจะต้องรอดูต่อไปเนาะว่ามันจะมีอะไรที่มันอัปเดตมากไปกว่านี้ไหม